ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค เอกมัยรามอินทราครับ
โครงการที่เตรียมให้คุณครบทุกอย่างออกแบบชีวิตได้อย่างลงตัวในราคาเริ่มต้นไม่ถึง สอง ล้านบาทจะเป็นยังไง ไปดูกัน
สวัสดีครับอยู่กับวิลปันในรายการอยากมีบ้านโว้ย
วันนี้ค่ะเราสองคนพาเพื่อนๆมาดูโครงการที่ออกแบบชีวิตได้อย่างลงตัวที่โครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค เอกมัย รามอินทราคอนโดมิเนียม low-rise แปด ชั้น สอง อาคารจำนวน สี่ร้อยสิบสาม ยูนิต ภายใต้แนวคิด Simple White Style Modern Minimal ที่แค่เห็นดีไซน์ก็ว้าวแล้วค่ะคุณ
และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตัวโครงการเนี่ยยังให้บรรยากาศเหมือนกับได้มาพักผ่อนในรีสอร์ทอีกด้วยนะครับ ด้วยแนวคิด Summer Resort ครับ ซึ่งโครงการของเขานะครับมีการนำเอาเส้นสายของคลื่นทะเลนะครับมาเป็นองค์ประกอบในการดีไซน์ตัวอาคารอีกด้วยครับ และที่สำคัญในเรื่องของการเลือกสีครับคุณ โครงการเขาเลือกใช้โทนสีที่มีความสงบนะครับผมเหมือนกับท้องทะเลในยามค่ำคืนอีกด้วยครับ
ค่ะ โอ้โห ปังไม่ไหวค่ะคุณ และในเรื่อง location ก็ปังไม่แพ้กันนะคะ โครงการตั้งอยู่บนถนนนวลจันทร์ ใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ค่ะ สามารถเชื่อมต่อเข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบายง่ายๆนะคะ อีกทั้งในอนาคตค่ะ ยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล สถานีนวลจันทร์เพียง ห้าร้อย เมตรอีกด้วยค่ะ
สุดยอดไปเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่ใช่ใช้ได้สุดยิ่งกว่าตรงตามคอนเซปต์โครงการเลยนะครับ ที่ว่า Good Vibe More Life กับโครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค เอกมัยรามอินทราครับ
และวันนี้ค่ะห้องที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ มีทั้งหมด สาม type ด้วยกัน จะเป็นห้องอะไรบ้างนั้น ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ห้องนี้ที่พามาดูคือ Type วัน Bedroom Exclusive ค่ะ ขนาด สามสิบจุดสี่สี่ ตารางเมตร ห้องแบบกว้างมากๆ โดยเฉพาะมุมนี้นะคะ เมื่อเข้ามาจะเจอกับพื้นที่ห้องนั่งเล่น มุมพักผ่อนค่ะ ที่โครงการเขาแถมเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบเซตเลยนะคะมุมนี้เพื่อนๆคะสบายมากๆ ไม่ว่าเราจะนั่งชิลนะคะ อ่านหนังสือหรือว่าดูทีวีได้จัดเต็มมากๆ ส่วนสาวๆ คนไหนที่ชอบไอเดียในการตกแต่งห้องเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่เลยละค่ะ และด้วยความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะ สองจุดสี่ เมตรค่ะ และพื้น เอส พี ซี ลายไม้ทำให้ Mood and Tone ของห้องเนี่ยดูอบอุ่นแล้วก็โปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ และที่พิเศษมากๆค่ะ ห้องนี้ค่ะเป็นครัวแบบปิดติดระเบียงค่ะ และได้ประตูครัวมาแบบสามบานแบบนี้เลยเพื่อนๆ ปันชอบมากๆค่ะ เพราะว่าครัวนะคะเราได้พื้นที่ที่กว้าง มากๆ สามารถจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารมุมนี้ในห้องครัวได้เลยทุกคน และสายทำอาหารอย่างเราประทับใจสุดๆค่ะ เพราะว่าโครงการนะคะเขาให้ทั้งเคาน์เตอร์ครัว hob hood ดูดควันมาให้พร้อมรวมถึง เชฟกระทะเหล็กอย่างเราจะพลาดได้ไงล่ะคะ โครงการเขาทำผนังแบบ backsplash มาด้วยค่ะ เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆ รวมถึงกระเบื้องห้องครัวนะคะ ก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนได้ความเป็นส่วนตัวมากค่ะ ได้ประตูมาแบบเปิดปิดนะคะ เมื่อเข้ามาในห้องนอนค่ะ คือกว้างมากๆ feel ก็คือโปร่งโล่งสบายน่านอนสุดๆเลยค่ะ เราสามารถจัดวางเตียงขนาด king size ได้เลยนะคะ รวมถึงโครงการได้ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้พร้อมแล้ว และห้อง One Bedroom Exclusive นี้นะคะ โครงการยังแถมแอร์มาให้อีก สอง เครื่องด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำแบ่งโซนแห้งโซนเบรกเรียบร้อยสุขภัณฑ์ครบครันจากคอตโต้ค่ะ ห้องนี้ปันชอบมากๆเลยค่ะ เพราะมีการแบ่งสัดส่วนห้องได้อย่างลงตัวนะคะ เหมาะมากๆสำหรับการพักผ่อนค่ะ ได้อย่างเต็มที่ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว Good Life สุดๆเลยค่ะ
มาถึงห้อง type ถัดมานะครับ จะเป็นห้อง type one bedroom extra ครับผม เป็นห้องขนาด สามสิบสามจุดห้าหก ตารางเมตรครับ บอกได้เลยว่าห้อง type นี้จัด layout ออกมาได้ดีมากๆ อ่ะ ตามเข้ามาเลยครับ และเมื่อเราเข้ามาในห้องนะครับ ก็จะเจอกับพื้นที่ครัวแบบปิดแบบนี้นะครับ โครงการเนี่ยเขา built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยแถมเตาแล้วก็ hood ดูดควันมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับ ซึ่งอยากให้เพื่อนๆนะครับลบภาพจำห้องครัวแบบเดิมๆของคอนโดไปได้เลยครับ เพราะว่าภายในโครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค เอกมัยรามอินทรานะครับเขาให้ครัวมาใหญ่มากๆ อยากให้เพื่อนๆเห็นด้านนี้นี่หลังจากวางตู้เย็นแล้วก็ชั้นวางของหรือว่าชั้นวางรองเท้าแล้วเนี่ยยังมี space เหลือเยอะมากๆให้เราทำครัวได้แบบสบายๆเลยแหละครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปเป็นครัวแบบปิด โครงการเขากั้นประตูนะครับผมเป็นประตูบานเลื่อนแบ่งสามมาให้นะครับผมซึ่งข้อดีของประตูแบ่งสามเนี่ยคือเราสามารถเปิดได้กว้างยิ่งกว่าเดิมนะครับผมทำให้เราเนี่ยขนย้ายของได้สะดวกเนาะไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้าห้องก็ย้ายได้สะดวกมากๆเลยแหละครับและถัดเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับโซนรับประทานอาหารที่สามารถวางโต๊ะขนาด สองถึงสาม ที่นั่งได้นะครับรับประทานอาหารไปก็สามารถดูทีวีไปพร้อมๆกันได้ และที่สำคัญมองเห็นวิวด้านนอกได้อีกด้วยครับเพราะบอกได้เลยว่าห้องนี้นะครับเป็นห้อง type พิเศษที่เรามีห้องนั่งเล่นที่อยู่ติดกับระเบียง และเขาให้ประตูกระจกบานเลื่อนบานใหญ่มาขนาดนี้เลย เราสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้สุดลูกหูลูกตาเลยแหละครับ บอกเลยว่าห้อง type นี้นะครับเป็นห้องที่โครงการเนี่ยเขาคิดมาให้แบบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สุดๆ ที่ต้องการ living space ที่มากกว่าเดิมนะครับผม นี่ทุกคนและนี่ก็คือห้องนอนของเขาบอกเลยว่าไม่เหมือนห้องนอนในคอนโดเลยทุกคน เหมือนห้องนอนในทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านเดี่ยวเลย เพราะว่ามีขนาดใหญ่มาก และที่สำคัญนี่หน้าต่างขนาดใหญ่ take view เมืองได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งบริเวณนี้นะครับเราสามารถตั้งเตียงขนาด หก ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะครับผม และก็ยังมี space ด้านข้างเหลือให้เราสามารถตั้งโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกด้วย และตรงนี้นะครับวินชอบมากๆเลย โครงการเขาได้ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ เป็นตู้เสื้อผ้า สาม บานแบบนี้นะครับ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้แบบจุใจ และที่สำคัญนี่ครับทุกคนห้องน้ำนะครับภายในสุขภัณฑ์ครบครันจัดเต็มจากยี่ห้อคอตโต้ครับ สำหรับห้อง Type วัน Bedroom Extra ห้องนี้นะครับ ที่มีขนาด สามสิบสามจุดห้าหก ตารางเมตร บอกได้เลยว่าใหญ่จุใจมาก รวมไปถึงมี Layout ที่โดนใจสุดๆเลยแหละครับ ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะมี Space ในการใช้ชีวิตที่มากขึ้นกว่าเดิม ต้องห้องนี้เลยครับ พอวินได้มาดูแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าอยากจะจองเอาไว้สักห้องเลยแหละครับ และยังมีห้องอีก type หนึ่งนะครับ เป็นห้องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือห้อง Type วัน Bedroom ขนาด ยี่สิบห้าจุดสามสาม ตารางเมตร เป็นห้อง Type ขนาดเริ่มต้นแต่มีความลงตัวไม่แพ้ สอง ห้องแรกเลยแหละครับ เป็นห้องที่ได้ครัวปิดติดระเบียง และมีการแบ่งสัดส่วนของห้องที่ลงตัว เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับทุกๆคนได้ บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกตารางเมตรจริงๆครับ กับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้น
ดูห้องกันไปแล้วนะคะ มาดูพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ทางโครงการเขาจัดเต็มมาให้ถึง สิบสี่ รายการ เป็นอีกหนึ่งอาคารที่แยกออกมานะคะ ให้ทุกคนได้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งรับรองเลยนะครับว่าทั้ง สิบสี่ รายการนี้ทุกคนจะต้องชอบกันอย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะ คลับเฮาส์ ที่มีสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic ห้องฟิตเนส ห้องสตรีมมิ่ง ห้องไลฟ์สด Co-working Space Jogging Track และอีกมากมายให้ลูกบ้านได้ใช้ชีวิตที่ใช่แบบเต็มที่ไปเลยครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าโครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค เอกมัยรามอินทรานะคะ เป็นโครงการที่คิดมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ การเดินทางนะคะก็สะดวกสบายเดินทางง่าย เชื่อมต่อใจกลางเมืองใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ถนนกาญจนาภิเษกถนนวงแหวนรอบนอก และโครงการรถไฟฟ้าในอนาคตสายสีน้ำตาลและสายสีเทา รวมถึงใกล้กับห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เดอะวอล์ค เกษตรนวมินทร์ โรงพยาบาลนวเวชและโรงเรียนเลิศล่าค่ะจากวันนี้นะคะที่เราสองคนได้พาดูโครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค เอกมัยรามอินทราค่ะ ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวปันแล้วเรารู้สึกว่าชอบที่นี่มากๆเลยนะ เพราะว่าให้ความสะดวกสบายนะในทุกการอยู่อาศัย แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้ครบมากๆ ให้เราเนี่ยมี space ที่ใช่นะคะ กว้างขวางแล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างลงตัวตอบโจทย์มากๆค่ะ
บอกเลยว่าเป็นโครงการที่เพื่อนๆทุกๆคนนะครับไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าราคาเริ่มต้นเบาๆเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นล่ะครับ
มาตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้คุณได้ใช้ชีวิตที่ใช่ได้สุดทางที่นี่ โครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค เอกมัยรามอินทราค่ะ
สำหรับใครที่สนใจโครงการนะครับก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครสนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการนะครับก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ทุกวันครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจอยากมีบ้านโวยทุกช่องทาง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย